ก็ นะฮะก็ต้องขอกล่าวนะสวัสดีนะกับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาว Minecraft นะฮะแล้วชาว ไม่รู้จะชาวไหนก็ชาวแล้วกัน นะก็วันนี้มันอยู่กับ เกม Minecraft Pocket Edition เนะ กับเวอร์ชัน ตัวทดลองนะฮะบิวที่ 9 นะตัว beta นะครับผม ก็เป็นเวอร์ชัน 0.2.1 นะ Alpha Build 9นะครับผม โอเคนะวันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ มาเริ่มกันใหม่นะฮะกับ หลังจากที่ Let's Play ก็ได้ออกไปเนี่ยหลุดไปคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็แม่ง map มันหายอ่ะมาดู น่าดูดิมันเหลือแต่ map อะไรมั่งเหลือแต่เกาะร้างนะฮะ เกาะร้างเป็นซีซั่น2นะ ยังไม่ได้เล่นให้ดูนะครับสร้างโลกไปแล้วล่ะ นะแล้วก็อันนี้เป็น My World Life ไม่รู้นะครับ ก็มานะผมจะมาเริ่มเล่นกันใหม่นะครับผมก็ มาเริ่มสร้างโลกกันเลยดีกว่า โอเค มา ชื่อโลกเอาเป็น นะครับSV Survival โอเคแค่นี้พอนะครับ seed ก็ไม่ต้องโลกเป็น Infinity นะครับ game mode เป็น Survival นะครับโอเคเราก็เริ่ม
เล่น
เคลียร์นิโวไปเลย มาดูกันว่าเราจะได้โลแบบไหนนะครับผม โอเคมา โอเค เกิดมาแล้วอยู่กับภูเขาและรอบๆโอเคเนี่ยมาเริ่มกันเลย นะฮะซีก็จะเป็น -48 มันอยู่ส่วนหลังมันอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย ช่างมันโอเค มา ทุกอย่างก็จะเริ่มต้นนะแบบเล็กๆนะครับผมนะเวอร์ชันนี้แบบโห นะไอ้นู่นก็เล็กไอ้นี่ก็เล็กนะครับผมนี่ เนี่ย แต่มันลื่นกว่าโอ้โหแบบลื่นโคตรอะเวลาเล่นอะโอ้เจอ pumpkin ครับโอ้โห ผมนี่รีบโดเลยนะครับจังหวะนี้ มานี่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  pumpkin จ๋า ฉันขอ pumpkin จากเธอได้ไหม ขอละกันนะขอแม่งหมดเลยนะครับ แล้วก็เอาไปปลูกที่บ้าน โอเคโอเคโอเคปึ๊บปึ๊บเปาะเรียบร้อยครับผม แล้วก็ตรงนี้ที่แบบโคตรโล่งนะตรงนู้นเป็นอะไรเอ่ย ถ้าเป็นป่าใหญ่จะดีมาก ไงโอ้โห ปลื้มมากครับจังหวะนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่ แจ่มมากนะครับจังหวะนี้ แจ่มเว้ยแจ่มแจ่มจัดว่าแจ่มนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นป่าครับคุณผู้ชมครับดู เป็นป่าเว้ยเอ้ย เจ๋งครับเจ๋ง เจ๋งเว้ย นะไม่มีอะไรที่จะเจ๋งไปกว่านี้แล้วนะครับ อ๋อใช้ได้ใช้ได้ สุดยอดสุดยอด โอ้ยป่าป่าป่านะสุดยอดเลย นะฮะแต่แม่งยังไม่เจอแกะเว้ย มอนสเตอร์โอ้เจอ อะไรวะ โอ้เจอ ขออภัยเนี่ยกับ ความผิดพลาดนะครับ โอเค เข้ามาใหม่ โอเคนะฮะตรงนี้เป็นไอ้นู่นนี่นั่นโอเคดูใหม่ ปึ๊บ โอ โอเคตรงนี้ปรับเป็น easy เอ้ย normal นะฮะ โอเค เฮ้ยยังไม่เจอแกะเลยเว้ย โธ่ เจอแกะมันจะดีกว่านี้นะครับผม โอ้โหมีภูเขา โอ้จีใหญ่อะไรปะนี้ ตรงนู้นมีวัว ใช่วัวป่ะใช่ใช่ใช่วัววัว แต่ยังไม่เจอแกะแอะแอะแอะตรงนี้เป็นทำให้ลงไป ตรงนี้ก็เป็นแอ่งน้ำและตรงนี้ก็มีเจ้าวัวโง่ๆตัวหนึ่ง โอเค นะ part แรกแม่งยังไม่มีเตียงวะเฮ้ยอยากได้เตียงไวๆจังเลย นะต้องเดินหาแกะก่อนไหม นะลองเดินเข้าไปในป่านะเผื่อจะเจอแกะนะครับ ทำไมแหลกๆวะ กิ้งลื่นอยู่เลย จะ เขาป่าทีแหลกเลย อยากเจอแกะ โอเคโอเคโอเคขึ้นมาข้างบนนะครับ เพื่อจะมีของดี ขึ้นไปขึ้นไปจังหวะนี้ <coughs> ชุบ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 โอเค เอา ข้างล่างเป็นป่าตรงนู้นมีแกะ เร็วเร็ว แกะแกะแกะ
นี่ไงแก
โอ้ย yes ได้แกะแล้วโว้ย
ตัว
เร็วแกะแกะมานี่แบะแบะแบะแกะมานี่แบะแบะแบะ ขอตีที ทีขอตีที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  โอ้ yes ใช่ได้ใช่ได้ไปตรงนู้นมีแกะสีเทา จะย่อทำไม เจ้าโห ปึ๊บอ้าว ปึ๊บ มีแกะสีเทาแกะสีเทาโอ้เจ้า แกะสีเทาแกะสีเทาแกะสีเทา รีบโตสิ เจ้าจงรีบโตเดี๋ยวนี้ เพื่อเจ้าจะได้เอาขนมาให้ข้า มีไหมแกะ อยากได้แกะ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมขอแกะมีอีกไหมมีอีกไหม ฉันก็แกะอีกหนึ่งตัวได้ไหม ตรงนู้นก็เป็นป่าไม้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 เป็นไม้ไม้อะไรไม่รู้นะครับเอา แกะ เอาโน่น โตสิ ตีตายโธ่ แล้วระหว่างนี้ไปตัดไม้ดีกว่านะจังหวะนี้ก็ เป็นเวลา ก็พระอาทิตย์ เริ่ม ทุย อะไรวะเรียกว่าไงวะเริ่ม ใกล้จะตกดินนะครับ โอเคตัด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  ตัดไม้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  ยังไม่มีบ้านอยู่เลยจังหวะนี้ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยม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 เอา ตีว่าวเว้ยเอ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 ้ย โอ้ yes โอ้ real ยูฮู ได้แกะจนได้แล้ว แม่ม เอาละครับ ทีนี้เราก็สบายไปขั้นหนึ่งนะครับผม โอเคเราก็ได้ เตียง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  เตียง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 โอ้โห ช่องมันเล็กอะ โอ้ย มาถ้ามีเสียงลมเข้าต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมโอเค มา ขุดเข้าไปประมาณนี้ก่อนปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บโอเคแล้วก็ ขุดไปข้างๆนะฮะ หรือมันก็จะสร้างบ้านอยู่ในรูนี่เนี่ยนะฮะ คงจะดีเนาะ หรือไม่ดี ช่างมัน โอเค โอเค ชึบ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  ขุดอย่างเดียวขุดไป ขุดให้สุดหัวใจ อะไร บ้าไปแล้วเรา โอเค นะจังหวะนี้เราต้องขุดนะผมโอเค ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะช่องกากาช่องนึงนะก็ นะขอความ กรุณาเมตตานะครับผม กดให้ผมด้วยนะครับ นะ ฮะใครกดนะขอให้ร่ำรวยนะมั่งมีสีสุขนะฮะคนที่มีแฟนแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนนะก็ขอให้ได้แฟนสวยๆนะครับได้แฟนไวๆนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับคนที่กดนะครับผมนะ ช่วยๆกดกันหน่อยเถอะนะครับ ขอเลยเนี่ย ฝากกดกันด้วยนะครับผม โอเค นะแล้วก็จะทำคลิปแบบ ไม่ถือก็ดีมากนะเป็น คลิป แตก แตกเว้ย นะครับก็ ช่วยๆกดกันหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเค นะมาขอแค่นี้เนี่ย ช่วยกดกันหน่อยได้ไหม กดให้ฉันหน่อยได้ไหม โอ้ได้ประตูมา3 อันนะครับจังหวะนี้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  รีบเข้าบ้านเลย ชึบอ้าวข้างบนแม่งโบ วางงี้กันเลย ดีขึ้นเยอะ แล้วก็ดอม เมอร์เฟอร์นัน เฟอร์นันนะครับ โอเคเรียกเฟอร์นันมาโอเคเฟอร์นัน ถ้ามีเสียงลมจากพัดลมเข้าต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยว แต่ จะมืดยังวะ จะมืดแล้วโว้ย ก็ จะผ่านพ้นคืนแรกแล้วนะก็เป็นอะไรที่แจ่มแมวนะครับ คืนแรกนี่มันช่างง่ายดายเหลือเกิน บอกหน่อยได้ไหม บอก หน่อยว่าเธอคิดอะไร จะเปิดทำไมล่ะประตู ประตบเกียนแตก นะใน Let's Play นี้ผมว่าผมจะไป Nether ด้วยนะครับผม นะไปแน่ๆฮะ Nether นะครับ ชืดบชืบชืดบชืบชืดบชืบโป๊ะ ตึมตึมโป๊ะตึมโป๊ะตึมตึมโป๊ะโป๊ะโป๊ะตึม โอเคมืดแล้วนะฮะขอขุดไอ้ตรงนี้เอาไปก่อนนะครับ นะก็สำหรับคนที่อยากรู้นะฮะว่าผมใช้โปรแกรมอะไรอัดก็ใช้ SCR Pro อัดนะครับผม โอเคสำหรับการตั้งค่าก็ ตั้งมั่วๆซั่วๆนะครับตั้งมั่วซั่วจนมันลื่นนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะครับ นี่ก็เป็นทางขุดลงไปข้างล่างดีกว่า ชึบโอเคนะฮะ ตืดบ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 ตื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 บ ตืบตืบตืบตะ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 ตึบตึบตึบตะตะตึบโตะตึบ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  ขุด ขุด โอเค เดี๋ยวก็ปัก ทอชโอเค ขุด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  ขุดขุดขุด ขุดขุดขุด ขุดเอา ขุดไปขุดไป นี่มันต้องมีดินด้วยปะโถ ขุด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  นี่ก็จะเป็นทางลงไปสู่เบื้องล่างนะฮะ เบื้องล่างมันจะมีอะไรก็ไม่รู้นะถ้าเจอลาวาก็จะ ถ้าเจอแหล่งลาวาแบบ มันจะเป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยนะครับผม นะถ้าได้เจอนะครับลาวาเนี่ย เป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ โอเคเจอโค้งนี้ขุดนะครับ โอเคเสียงถ้าเสียงเกมเบาไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม ขุดอย่างเดียวจังหวะนี้ ชึบเจอไล่ขุดให้หมดนะครับคืนแรกนี่ นะคืนแรกวันแรกนี่นะฮะเจออะไรต้อง เก็บให้เรียบร้อยนะครับอย่าเหลือนะฮะ นะครับโอเคแล้วคือหลังๆค่อย ทำฟาร์มนะฮะ นะอาจจะมีฟาร์มเหล็กนะครับผมไม่แน่ นะครับ ฟาร์มเหล็กฟาร์มเหล็กเนี่ยครับ เนี่ยไม่แน่อาจจะทำนะไอ้ฟาร์ม iron อะไรเนี่ยเพราะว่ามันมี iron golem เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน 0.12 นะครับ โอเค นะฮะแล้วก็ NPC สามารถทำฟาร์มได้ก็ดีเลยนะฮะจะได้ทำฟาร์มอัตโนมัติแบบ เราไม่ต้องไปปลูกเองนะมี NPC ปลูกให้นะฮะมันเป็นอะไรที่ โคตรใช้แรงงานนะครับ เหมือนเราเป็นหัวหน้านะครับ เมื่อก่อน NPC นี่มันเหมือนเป็นตัวประกอบที่ไร้ประโยชน์มากนะครับ โอเค Let's play part แรกนี่อัดยาวๆ นะแตกคามือ โอ้โหเจอโคพอดีปะโถ ขึ้นมาข้างบนดีกว่าขึ้นไปนอน ไปเลยขึ้นไปข้างบน เพราะฉันนั้นจะนอน ไง เราขุดเปไว้เหรอ งง ขึ้นข้างบนดิปึ๊บปึ๊บ ขอเปิดดู อ๋อต้องขออภัยอีกรอบนะครับแม่ง กดผิดแล้ว ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน แหลกกันเลยทีเดียวนะครับนอนน้ำนอน ดูดูเช้าแล้วเช้าวันใหม่ ได้ยินเสียงแมงมุมไหมครับจวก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  เจออะไรเข้า ดูแป๊บ อ๋อปล่อยนะครับ โอเค อัดกี่นาทีแล้วเมื่อกี้ก็ลืมดู17 นาที ยังได้เรื่อยๆเนี่ย ขอไปแก้ตรงนั้นแป๊บ โอเค กดตรงนี้ออกจบ โอเค นะแค่นี้เนี่ยปึ๊บแล้วก็ขึ้นไป เดี๋ยวพัดนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับขึ้นดิ ขอจบคลิปแบบนี้เลยนะครับก็ นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้เนี่ยถ้าคลิปนี้ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม นะแล้วก็อย่าลืม บอกเพื่อนๆคุณนะบอกให้มากด sub นะมากด sub ผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเควันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับโอเคบ๊ายบายแล้วโอเคเจอกันคลิปหน้าเดลิเพย์เดี๋ยวบ๊ายบาย